ตอนนี้ก็ใกล้สิงห์บุรีละ มันมีร้านนึงที่ผมแวะประจำนะถ้าผมกลับบ้านอะ แถวสิงห์บุรีก่อนถึงวัดอัมพวันอะหลวงพ่อจรัญอะมันจะมีร้านข้าวแกงร้านหนึ่งผมจะแวะกินประจำเลย เดี๋ยวไปดูว่าอะไรเด็ดเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูที่ร้านอีกทีนึง ตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับ ข้าวแกงไทยๆผมแวะประจำนะร้านนี้ ก่อนกลับบ้าน คน ผมจะกินอันนี้นะส่วนใหญ่แกงเนื้อวันนี้แกงใส่มะเขือเอาข้าวราดแกงครับ เอาแกงเนื้อครับ จะมีหลายอย่างกับข้าวนะ
เมื่อวานหน่อไม้ดองวันนี้แกงมะเขือ
ป้า จำผมได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้ก็ส่วนใหญ่จะน้อยคนที่จะกินเนื้อนะแต่เมื่อกี้ซื้อถุงหมดเลยกำนัน
ครับ เดี๋ยวผมเอาใส่ถุงกลับบ้านด้วย2 ถุง
เนี่ยขายใส่ถุงจะหมดแล้วเนี่ยแกงเนื้อเนี่ยแต่เมื่อวานนี้เป็นหน่อไม้ดองนะ
ครับ นี่ครับได้มาแล้วครับ แกงเนื้อมะเขือ ร้านนี้เขาเด็ดจริงนะครับแนะนำเลยแนะนำ ผมมาเนี่ยผมจะแวะกินประจำครับ เมื่อกี้ป้าจำได้ด้วยว่า ที่ชอบนั่งตรงนี้มาก็จะนั่งที่เดิม <laughs> มาครับเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนเดินทางเนาะ เมื่อกี้ตรงที่นั่งประจำมันมืดไปหน่อยก็เลยย้ายที่นั่ง มุมประจำมันมืด วันนี้ข้าวแกงใส่มะเขือเห็นไหม อร่อยเหมือนเดิม ร้านนี้อร่อยจริงครับ มันเขาเด็ดตรงพริกแกงอ่ะพริกแกงมันจะเป็นแบบพริกแกงภาคกลางเนาะมันจะหอม หอมเครื่องแกงเขาอ่ะ แล้วเขาแกงได้รสชาติได้ดีนะไม่หวานเกินไม่เค็มเกิน แนะนำ ถ่ายมือเดียวนะกินลำบากหน่อย คำโตๆเนี่ยคำโตๆเลย อร่อยเหมือนเดิม ปกติผมชอบกินมะเขืออยู่แล้วมั้ย สั่งใส่ถุงกลับบ้านอีก2 ถุง <laughs> ไปฝากแม่ มุมกล้องมันอาจจะแคบหน่อยนะเพราะว่าผมใช้กล้องตัวเล็กถ่ายมือเดียวละ ก็ มือแรก เนี่ยดูเนี่ยเนื้อติดมันน่ะ จริง ออกจากบางนามาประมาณ7 โมง 7 โมงกว่า ก็จะมาแวะกินข้าวเนี่ย ข้าวเช้าไม่น่าจะข้าวสายป่ะ9 โมงกว่าแล้วเนาะ แวะมาเรื่อยไง เรียบร้อยครับอิ่ม เดี๋ยวไปเดินทางต่อดีกว่า เดี๋ยวดูผลงานกัน ดูครับผลงาน <laughs> เหลือข้าวหน่อยนึง ป้ายข้าวเยอะกินข้าวไม่หมดโอเคครับเดี๋ยวจ่ายตังค์แล้วก็เดี๋ยวไปเดินทางต่อ ของผมเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ ข้าวผมไม่เอานะ
อ๋อ 140จ้ะ
<laughs> อันนั้นคิดแล้วใช่ไหมครับ
ที่แล้วจานเดียวใช่ไหมล่ะ
ครับจานเดียวครับ
น้ำไม่มีนะ
น้ำไม่มีครับ เดี๋ยวซื้อกลับบ้านนะครับไปฝากแม่ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ เดี๋ยวมาแวะอีกครับ อ่ะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อ นี่ การันตีความอร่อย ซื้อไปฝากแม่ด้วย2ถุง ซื้อเป็นแกงเนื้อถุงหนึ่งแล้วก็แกงปลาดุกถุงหนึ่งพอดีว่าแม่ชอบกินแกงปลาดุก ไปครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ เดี๋ยวให้ดูร้านป้ายร้านอีกทีนึง อร่อยจริง ผมไม่ได้อะไรเขานะ หมายถึงว่าอร่อยก็แนะนำเฉยๆเผื่อเพื่อนๆที่เดินทาง เส้นเนี้ย ผ่านภาคกลับภาคเหนือเนี่ย ก็ลองแวะมากินกันดู นี่ครับป้ายร้าน ข้าวแกงไทยๆสูตรโบราณนี่ไปครับเดินทางกันดีกว่า